เอานึกว่า
สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ครับ
นึกว่ามาอยู่แล้ว
ฮะ
นึกว่ามาอยู่แล้ว
ยังไม่ได้มาอยู่
จะมาอยู่ไหน
ยังไม่ได้ฟืนไฟยังไม่มาเลย
เอา
อืม
แล้ว
เออ
แล้ว
เดี๋ยวรอไฟก่อน
แล้วไฟมาจากทางไหนมาจากทางนี้บอก
ถ้าเขามาเขาน่าจะมาทางนี้ง่ายกว่าเพราะว่า
อ๋อมันมันมีถนนมันมีถนนชนบทตั้งนานแล้วมันน่าจะมี
ทางนี้มันบ้าน บ้านกุจิกอยู่ใกล้ๆนี่
อ๋อ
ข้ามห้วยมา
อ๋อ
ทางนี้บ้านยางหลวง น่าจะถ้าจะมาก็น่าจะมาทางนี้
ต้องพ่วงไหมนี่
ฮะ
พอชึ่งเลยใช่ไหม
โป๊ชึ่งเลย
พอชึ่งเลย
เอานาทีแห่งความระทึกใจมาถึงแล้วครับพี่น้อง <laughs> รอคอยกันมานานครับผม เออ รอคอยกันมานานครับ ทุกคนอยากจะเห็นนะครับ อยากจะรู้ว่า <laughs> มันได้ไหม มันเห็นมันได้ไหมครับผมมันโอเคไหมก็ เดี๋ยวเราจะได้ดูได้เห็นนะครับวันนี้แหละขึ้นสองร้อยครับ จะให้จานออสนะครับผม เป็น ครูรูครับเป็นคนที่ พาเอาขึ้นวันนี้ครับอืม
ใหญ่หน่อย
ฮะ เดี๋ยวนี้ลงมาก่อนเอียง <laughs> ทางกะละมังเขา
มันมั่งกันหน่อย โอ้ย มันมียังเลย
เอาน้องส้มโคครับขึ้นขึ้นดูครับขึ้นดู ขึ้นแล้วก็จะเอาไปชั่งดูครับ อ่า ก่อนอื่นต้องเอาขึ้นก่อนครับเอาขึ้นแล้วก็ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงครับ <laughs> มันสิเป็นจังไดพี่น้อง สิได้ฮู้กันบัดนี้ล่ะครับ เห็นกันบัดนี้ละ อืม เจ้าซีรีส์เจ็ดครับ นี่ครับ โอ้จานออดครับมืออาชีพครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องเราต้องไปดูน้ำดู ดู อะไรก่อนครับผม ดูน้ำดูน้ำมันเครื่องนะครับเช็ค ระบบก่อนนะครับ แต่ว่าบ่ได้ติดแต่โดนแล้วเด้จานออด
ติดไหนบ้างล่ะ
ประมาณ โอ้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วดินี่
บ่ได้ติดตัวแล้วมันติดไหนบ้างล่ะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ฮะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
น้ำมันมีบ่ล่ะ
น้ำมันมีอยู่ อืม โอเค
ต้องเร่งไหม
ฮะ
ต้องเร่งไหม
ซัดเลย
ว้า
โอ้ ติดอยู่ตัวนี้อาทิตย์หนึ่งเหรอ
ปะซึงเลยวะ
เคยใช้ไหมรุ่นนี้อ่ะ เนี่ยคันเร่งมันเนี่ยนะ จะมี L มี
อ๋อ
มี L มี P มีนี่
โอเคโอเค
โหมดโหมด C โหมดนี่
อ๋อ
แต่ว่าตัวเดินมันนี่ มันมีสามอันดิ มีอะไรล่ะ นี่นี่เขา เอา อะไรวะ
เตา
เตากลางกระต่าย
เอาเตาหน่อยละก่อน
เตามันสิบ่แห้ง
มันหายไปแสนหนึ่งแล้วนี่
มันหักกุญแจหัก
หาข้าวบ่
เอาเสียบไว้ มันค่าอยู่ในหันละ
แล้วมันมันตกหายหมดนี่
เออ เดี๋ยวเราก็รู้ครับ โอ้ มันคือคันใหญ่แท้พี่น้อง คำซอยเอา คำช่วยเอาจานอต โซ่มันไม่ค่อยดีครับ มันไม่ใช่โซ่ใหม่ ไม่ใช่โซ่ใหม่นะครับ แต่ว่าก็พอได้ เอาละ ดูว่ามันจะสูบขึ้นเองไหม กำลังแบ่งครับแบ่ง แบ่งนะครับแบ่งโซ่ครับให้ ให้เท่าๆกันนะครับ เอา เดี๋ยวฝากให้ ถือสองกล้องเลยให้แม่แตงถือสองกล้องเลย
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานวัดเราอีกขึ้นเองเลย โอ้ จานน็อตจะขึ้นเองเลย อ่า เอา โอ้ยางแบนเลยครับ นี่ครับยางล้อข้างหลังสุดนะครับ รับน้ำหนักเต็มๆนะครับตอนขึ้น เพราะว่าเราไม่มีสะพาน นะครับเราไม่มีสะพาน แต่ว่าระบบถุงลมเขาก็ถ่ายเทได้ครับถ่ายเท พ้นบ่ละจานน็อต เงยขึ้นอีกหน่อยนึง สถานที่ค่อนข้างคับแคบนะครับ ขึ้นสองร้อยลอยเลย ร้อยยี่ไม่ลอยครับ ลอยอยู่ไม่ลอยเยอะครับ ฮะ
โซมันขี้ขอบเลย
ฮะ
โซมันสิขี้ขอบเลย
ทางพุ่นคือเลียไหลอยู่อ่ะนะ
บ่หลาย
เดี๋ยวเบิ่งดู โอ้ฝั่งนี้เหลือเยอะอยู่จานออส ฝั่งพุ่นเหลือหลายอยู่
บ่
เออ บิดตัวไปทางนั้นจังหน่อย
อันนี้มันมันบิดมันบิดขอบป่ะล่ะ
ฮะ
บิดขอบมาโซ่
บิด
ฮะ
บิดอยู่เออให้มันละเอา กดลงเลยป่ะเนี่ย กดเลย กดเลย คลายข้อสงสัยกันไป อีกยังไง ไปไปเลย
ไอ้เราเบรกวะ
เอามาเลย
แต่เราเบรกไปวะ
บอ และสวย เข้ามาเข้ามา วัด ดู เอา ฮะ เอาอีก โอ้พอดีเลยเป๊ะเลย มามาเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา มาอีก อ่า มาอีก พอ เออ โอเค
ของเราวะ
ฮะ
ของเราวะ ทำกันยัง
พอดีป่ะซ้ำเนี่ย
ว่าซ้ายขวาน่ะ
ฮะ
ซ้ายขวามันซ้ำกันยัง
มันซ้ำกันแล้ว แต่ว่า ออกมาอย่างไรด้วยจานมันเข้าไปในโพด <laughs> พอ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 โอเค และสวยเลย โอ้โห เนียบเนียบเลย งอแขนหน่อยหน่อย ลงมาเลย ลงล็อกเลย ละ มั่ง
สี่บ่
แค่นั้นละมั้ง
เอาหลังมันลง
ฮะ
เอาหลังมันลง
เอาเอาบุงกีลงอีกด้วยนะ หงายออกหงายบุงกีออก เออ ลง เออละ <laughs> โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า
เป็นยังไง
ฮะ
คือบ่
<laughs> เป็นไง
บาท ล้มยางเจ้า
ฮะ ยางอยากอ่อนอยู่ ดูล้อหน้าสิเบียดไหมล้อหน้า เหมือนของเสียตินไหม อย่างของเสียตินตรงนี้ครับจำเลย ของผมเหลือเยอะอยู่ครับ แต่ว่าถ้าใส่ยาง พันยาง นั่นนี่ต้องต้องแหวกนะครับถ้าใส่ยางใหญ่นะครับ ต้องได้แหวก
นี่ข้างหน้าไม่เจอเรา
ฮะ อือหือ สุดยอดครับ ขึ้นแล้วเนี่ย
ลมยางแกแล้วไปไหมเนี่ย
ฮะ
นั่น ตรงเลยแหนบหน้า <laughs> โอเคไปชั่งดูว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่
อ่า เอาถ่ายให้ดูล่องสิครับออกไปนี่ล่องมึงดูเนี่ยเอา
ไป
ให้ให้แม่แตงถ่ายให้เดี๋ยวผมจะลองขับ ล่องตีชิงล่องมึงดูมันเป็นไง
ลอง ลองลองลองสูงคิงลองจริงๆเบิ้ง
ไปยกไปยกไปพี่ยกไปพี่
เอากดถ่ายยังนี่
ฮะ
กดถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายยัง เออ
เวลาเดินอยู่
ลองตีคิงครับลองตีคิงดู
จริงๆดู
ก็เหลือเหลือเหลือเยอะเหมือนเหมือนคุณเกรสนั่นแหละ แต่ว่าลูกทรงเขาเล็ก เตี้ยมากเลยครับ ต่ำมาก เราขยับดู
โอ้ คือโยกคักแท้ โยกเหมือนจะล่วงเลยอ่ะ
นี่ก็เหลาเด้อ
มันสูบเองเด้
ฮะ
มันสูบเองนะ
อ๋อมันสูบเอง
เออ
อ๋อ เวลาอ๋อ อ๋อ นี่เลเซอร์จับจับน้ำหนักนะครับ เวลามันสวยก่อนมันก็จะดันตรงนั้นนะครับแล้วก็ เวลาข้างไหนมันสูงมันก็จะลดลงเครื่องเนี่ย
โอ้โหเอาเอาเอาเออเอา
รักษาระบบ
เอา
สาดอย่างนี้ครับ ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่ายางก็เล็ก
จริงๆได้อยู่จริงๆได้อยู่
จริงๆได้อยู่จริงๆได้อยู่ ก็ <laughs> แอนอยู่ครับแอนอยู่นิดนึง
ไม่นิดหรอกเยอะเลย
แอนเลยไหม
ฮะ
แอน
มันไม่แอนนิดหรอกมันแอนเยอะเลย
ไหน
กระบะแอนเลยอ่ะ
แอนเลยนู่นน่ะ
โอ้มันแอน
ครับ
เป็นทรงของมันคือ
อู้แอนเยอะ เครื่องเหลือ
ยางก็เบน
แต่สงสารยางมากเลยเวลาเลี้ยวเมื่อกี้นี่ โอเค
เดี๋ยวเราไปชั่งดู
เดี๋ยวเราไปชั่งดูว่าน้ำหนักจะตกกี่ ตันนะครับ แต่ดูไปแล้วน่าจะเบากว่าของดำอ่ารถดำสุจาระแน่นอนแต่นี่รถเปล่ายังไม่ได้ชั่งใช่ไหม
ไหน
รถเปล่าชั่งยัง
ชั่งแล้ว
ช่างได้เท่าไหร่
ได้กี่ตัน
เก้าตันหก
เก้าตันหก
ใช่
โอ้ยอันนี้ก็
เหลือ
ฮะ
สบาย
เหลือ
ของเสียตินเท่าไหร่รถเปล่า
เสียตินรถเปล่าไม่รู้เท่าไหร่
อ่า
ตอนนั้นไม่เทเลอร์ยังไม่ได้ชั่ง
อืม
แต่ชั่งรวมชั่งรวมนี่สามสิบตันกับอีกห้าร้อยสี่ร้อยโล
อืม เอาเดี๋ยวไปดู
อันนี้ได้ ไม่ พี่จินว่า ไอ้สองร้อยน่ะ เก้าตัน
คนคุมหลังมานี่
ฮะ
คนคุมหลังไหมหรือไปด้วยกันเลย
มาไปด้วยกันไหม
ไกลไหม ไกลไหม
ไม่ไกล
ไปช่างอ่ะ
ไปไปด้วยกันไป
ไปงานผมล็อกรถแล้วอ่ะ
ฮะ
ไปด้วยกันเลยไป
ไปด้วยกันกลับมาก็ต้องเอามาลงอีก
ครับ
เอาเราจะไปด้วยกันครับ เอาไปติดตามดูคลิปหลังครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับมันยาวเกินแล้วครับ สวัสดีครับ